สวัสดีครับเพื่อนสหายสายเที่ยวทุกท่านวันนี้ก็ พบกันอีกหนึ่งคลิปกับน้องตาหวานรถบ้านเคลื่อนที่นะครับที่ได้ห่างหายไปนานพอสมควรเพราะผมก็ติดงาน อีลุงตุงนาง ก็ปล่อยช่วงว่างไปนานพอสมควรนะครับแต่วันนี้ก็กลับมา ทักทายกัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผมจะไปต่อทะเบียนนะครับ ให้ดูภายระบบภายในของผมนะครับตอนนี้ก็ยกที่นั่งขึ้นมาเป็น11ที่นั่ง เพราะเป็นรถ ทะเบียนสีฟ้านะครับก็ให้ดูภายใน ในลักษณะของ รถทะเบียนสีฟ้านะครับ ที่นั่ง11ที่นั่งพร้อมที่จะพาสหายเพื่อนในครอบครัวออกเที่ยว นั่งกันได้ถึง11คนเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเรียบร้อยตรงนี้ก็ออกเดินทางนะครับมุ่งสู่เป้าหมายก็คือ ที่ตรวจสอบสภาพเพื่อต่อทะเบียน แต่ละปีนะครับ สภาพรถเป็นอย่างนี้ผมพร้อมที่จะให้เขาติติงว่าถูกหรือผิดถูกก็ว่าตามถูกผิดก็ว่าตามผิดแก้ไขได้พร้อมเสมอเพราะผมเป็นช่างนะครับ ก็สภาพรถประมาณนี้จนมาถึงตรอ ตรวจสอบ เรียบร้อยตรงไหนไม่ดีตรงไหน ก็มาถึงแล้วนะครับก็กำลังตรวจสอบกันอยู่ เช็คสภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เมื่อเสร็จแล้วไม่มีอะไรติติงนะครับผมก็เดินทางกลับบ้านตอนนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ประตูบ้านนะครับเข้ามาหลังบ้าน ก็แสดงว่าวันนี้ ผ่านนะครับไม่มีคำติติงจากตรอหรือขนส่งนะครับ ก็พร้อมที่จะออกเที่ยวได้ แต่จะมีไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เพื่อนๆคอยติดตามนะครับเมื่อผมเข้ามา จอดหลังบ้าน ที่ ทุกวันที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับใต้ต้นไทรไม่ว่าจะทำงานหรืออะไรผมก็จะสิงสถิตอยู่ตรงนี้ทุกวัน ชอบทำงานอยู่ใต้ต้นไม้นะครับคือสมถะ รถคันนี้ก็จะต่อจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เดินลงจาก รถ บอกให้รู้ว่าเรียบร้อยครับวันนี้ผ่านฉลุยนะครับ แต่นี่ครับไฮไลท์ที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ5นาทีผ่านไปนะครับ จากรถ11ที่นั่งนะครับสภาพของผม ก็กลับกลายเป็นเช่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ5นาทีผ่านไปรถผมก็กลายเป็นรถนอนเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับข้างหน้านั่งได้เพียง3คนแต่ข้างหลังกลายเป็นเตียงนอนแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางเที่ยวทั่วประเทศไทย ค่ำไหนนอนนั่นอยากมีบ้านตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะครับอยากมีบ้านที่ภูเขาก็จอดภูเขาอยากมีบ้านชายทะเลก็จอดชายทะเล ก็พร้อมที่จะ พักผ่อนหย่อนใจได้แบบนี้เลยครับท่าน <laughs> ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ป้ายสีฟ้า แต่ตอนนี้กลายเป็นบ้านนอนไปแล้ว แต่หากว่าเราไปกลางทางมีตำรวจตรวจสอบ ผมก็พร้อมยกขึ้นภายใน 5 นาทีก็เป็น 11 ที่นั่งเช่นเดิมครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ